ก็ขอสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะเรียนในแผนการจัดการเรียนรู้ที่ สิบเอ็ด หน่วยการเรียนรู้ที่ สอง การใช้งานโปรแกรมตารางคำนวณนะครับ ในหัวข้อเรื่องการใช้โปรแกรมตารางคำนวณนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่หนึ่ง บอกเทคนิคการคำนวณโดยใช้โปรแกรม Microsoft Excel ได้ สอง สามารถคำนวณโดยการใช้นะครับโปรแกรม Microsoft Excel ได้ สาม มีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายนะครับ หนึ่ง การใช้สูตรเพื่อหาผลรวมนะครับ ข้อหนึ่ง ให้นักเรียนนะครับ สร้างนะครับหรือพิมพ์ตารางข้อมูลผลการเรียนนักเรียนลงในโปรแกรม Microsoft Excel ตามตัวอย่างนะครับที่กำหนดตามนี้นะครับให้นักเรียนนะครับพิมพ์ลงในโปรแกรม Microsoft Excel และให้มีหัวข้อดังต่อไปนี้ครับโดยมีรหัสนะครับโดยมีรหัส โดยมีชื่อนามสกุลนะครับคะแนนกลางภาค คะแนนปลายภาค คะแนนรวม และเกรดเฉลี่ยนะครับ เกรดเฉลี่ย แต่ในส่วนของคะแนนรวมและเกรดเฉลี่ยตรงนี้เราจะยังไม่พิมพ์นะครับ ให้พิมพ์แต่คะแนนกลางภาคและคะแนนปลายภาคไปก่อนนะครับอ่าเมื่อเรียนพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็จะได้ดังตามตัวอย่างที่เห็นบนหน้าจอนี้นะครับอ่าเดี๋ยวครูจะขอสอนนิดนึงนะครับ ในส่วนของการปรับให้นะครับหัวหัวเรื่องนี้ก็คือผลการเรียนนักเรียนให้อยู่ตรงกลาง โดยใช้คำสั่งผสานและการจัดกึ่งกลางนะครับ โดยให้กดชิปที่นะครับเซลล์ เอ หนึ่ง นะครับ กดชิปค้างไว้ที่แป้นพิมพ์นะครับ แล้วมากดที่นะครับเซลล์สุดท้ายคือ เอฟ หนึ่ง นะครับอ่ามันก็จะทำการคุมด้านนี้แล้วไปที่คำสั่งนะครับผสานและจัดกึ่งกลางนะครับนี่เรากดนักเรียนก็สามารถจัดกึ่งกลางของหัวเรื่องได้นะครับ นักเรียนก็จะได้แล้วนะครับโอเคเราจะจะได้ข้อมูลนะครับ ในส่วนของตารางต่างนะครับ ถ้าเมื่อเราพิมพ์เข้ามาตอนครั้งแรกเนี่ยนะครับ ตารางจะไม่ปรากฏเส้นนะครับ จะไม่ปรากฏเส้น จะไม่มีเส้นใดๆเลยนะครับ วิธีการเปลี่ยนเส้นตารางสมมติว่ามันยังไม่มีเส้นตารางอย่างนี้นะครับ วิธีการ สร้างเส้นตารางนะครับก็ให้เรียนกดที่ เอ หนึ่ง นะครับ แล้วก็มากดที่ เอฟ เจ็ด นะครับตรงนี้ครับ เอฟ เจ็ด คืออันสุดท้ายคือตัวนี้ นะครับ คลุมดำนะครับหรือคลุมดำอย่างนี้ก็ได้นะครับได้เหมือนกัน แล้วคลิกที่ตรงนี้ครับแบบอักขระไม่มีเส้นกรอบตรงนี้ครับให้เปลี่ยนเป็นเส้นขอบ ทั้งหมด อย่างนี้ครับเส้นขอบก็จะมาแล้วนะครับ โอเค เมื่อนักเรียนพิมพ์ข้อมูลเสร็จแล้วนะครับในการใส่คะแนนรวมนะครับโดยการคะแนนรวม กลางภาคและปลายภาคของนักเรียนคนที่หนึ่งเนี่ยชื่อดวงฤทัยใจกล้านะครับตรงนี้ก็จะเปลี่ยน ก็จะรวมคะแนนครับโดยการแทนค่าสูตรการคำนวณนะครับให้นักเรียนเอาเมาส์มาคลิกที่ อี สาม นะครับ อี สาม ครับแล้วคลิกไปที่สูตรนะครับ formula bar ตรงนี้ครับ แทรกฟังก์ชันครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับเมื่อได้แล้วให้นักเรียน ใช้ฟังก์ชัน sum นะครับ sum ก็คือผลรวมนะครับผลรวม นะครับแล้วเลือก ตกลงครับ เมื่อได้แล้วนะครับให้นักเรียนพิมพ์นะครับ พิมพ์คือต้องการรวมคะแนนจาก ซี สาม นะครับ ให้เมาส์นะครับมาคลิกที่ ซี สาม นะครับ ซี สาม นะครับ แล้วก็ ดี สาม นะครับ ดี สาม นะครับ โดยการกดชิปค้างไว้ที่แป้นพิมพ์นะครับ แล้วก็กด อย่างนี้นะครับ กด ดี สาม หรือนักเรียนจะพิมพ์ไปเองเลยก็ได้นะครับ number หนึ่ง พิมพ์ว่า ซี สาม นะครับ โคลอนนะครับ ดี สาม นะครับ ก็ได้เหมือนกันก็ได้เหมือนกันแล้วก็กดตกลงปุ๊บอ่า ก็จะได้คะแนนรวมของ ทั้งหมดนะครับของนักเรียนทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคนนี้นะครับ อ่า คนต่อไปนะครับคนต่อไปเราจะใช้วิธีการ นะครับรวมคะแนนเลยโดยไม่ต้อง นะครับทำสูตรใหม่ไม่ต้องสร้างสูตรใหม่ นะครับ โดยการคลิกที่มุมล่างซ้ายของเซลล์ อี สาม อย่างนี้นะครับ ขอโทษทีครับขอให้คลิกที่มุมล่างขวาของเซลล์ นะครับ อี สาม นะครับ เมาส์ของเราจะเป็นรูปบวกอย่างนี้นะครับสีดำแล้วให้นักเรียนกด นะครับ ดึงลงมาดึงลงมา อย่างนี้นะครับดึงลงมาเลยมาถึงเซลล์สุดท้าย ก็จะปรากฏ นะครับ เอาใหม่อีกรอบนึงนะครับ ดึงลงมาอย่างนี้เลยนะครับ กดลงมากดเมาส์ค้างไว้ครับ คลิกซ้ายค้างแล้วก็ลากลงมาอย่างนี้ นะครับ ก็จะได้คะแนนรวมนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ง่ายไหมครับ ครับผมง่ายมากเลย นะครับวิธีการ ก็ได้คะแนนรวมแล้วนะครับ ต่อไปเกรดเฉลี่ยนะครับ เกรดเฉลี่ย นะครับ เกรดเฉลี่ย สูตรที่ใช้คือ if นะครับ if if ก็คือถ้านะครับ สูตรที่จะใช้นะครับ ให้เรียนพิมพ์ตามเลยก็ได้นะครับ สูตรที่ใช้ในช่อง เอฟ สาม นี้ก็ให้พิมพ์ ตามเลยก็ได้ครับ กดที่ฟังก์ชันนะครับ กดที่ if นะครับ if ตกลงนะครับ แล้วก็ตกลงไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ตามครูนะครับ พิมพ์ตามครูไป if นะครับ วงเล็บเปิดนะครับ ตามด้วย e นะครับ e ไหลที่เราต้องการ คือเราจะใช้คะแนนรวมของ นะครับ e สาม e สี่ e ห้า e หก e เจ็ด ตรงนี้นะครับ เป็นคะแนนรวม แล้วก็นำไปทำเกรดเฉลี่ย อย่าง เก้าสิบสอง เราก็รู้ว่าเป็นเกรดสี่ใช่ไหมครับ แต่เราก็ต้องพิมพ์สูตรตามที่กำหนดไว้ก่อน นะครับ โดยพิมพ์ e เจ็ด นะครับ นะครับ อ่า e e สาม นะครับ e สาม e สาม นะครับ e สาม ถูกแล้วครับ อ่า มากกว่า หรือเท่ากับ แปด มากกว่าหรือเท่ากับเท่าไหร่ครับ แปดสิบ นะครับ แปดสิบ ก็คือเกรดสี่ตรงนี้ ให้นะครับ โดยการใช้เครื่องหมาย ตรงนี้ครับ เขาเรียกว่าเครื่องหมาย เว้นวรรคนะครับ หรือเรียกว่า เครื่องหมาย จุลภาคนั่นเอง เว้นวรรคหรือเรียกว่าจุลภาคนะครับ เว้นวรรคตามด้วย เครื่องหมายคำพูดนะครับ เครื่องหมายคำพูด ครับ หรือเรียกว่า สัญญาประกาศนั่นเองนะครับ อัญญประกาศนั่นเอง หรือเครื่องหมายคำพูดนะครับ เรียกว่าอัญญประกาศ ข้างในก็พิมพ์ว่าให้แสดงเครื่องหมายคำพูดว่า C นะครับ เป็น C อ่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย จุลภาคอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะได้แล้วนะครับ โอเคครับ แล้วก็ลองใส่ เครื่องหมาย วงเล็บ ปิดไปครับ ก็ enter อ่าเห็นไหมครับ ก็จะได้เกรดตามที่กำหนดหรือเปล่าอ่าถ้าถูกก็แสดงว่าเราพิมพ์ถูกนะครับ แต่ยังไม่หมดนะครับ ก็ให้พิมพ์ต่อเข้าไปนะครับ โดย ให้พิมพ์ เป็นเกรดที่ เกรด สามจุดห้า นะครับ ก็พิมพ์เหมือนเดิม พิมพ์ตามไปเลย F E สาม ครับเหมือนเดิม มากกว่า หรือเท่ากับ เท่าไหร่ครับเจ็ดสิบห้า ครับ ก็เท่ากับอ่าเครื่องหมายคำพูดครับ ตามด้วย จุดห้าให้แสดงเป็น สามจุดห้า นี่ โอเค พิมพ์ไปเรื่อยๆนะครับพิมพ์ไปเรื่อยๆ ถ้า อะไร อี สาม นะครับ มากกว่า กับ เท่าไหร่ครับเจ็ดสิบ นะครับขึ้นมาอ่าวรรค หมายคำพูด สาม วรรคนี่นะครับ ถ้า อี สาม นะครับ มากกว่า และกับ กับ อะไรครับหกสิบห้า นะครับ ก็จะให้แสดงวรรคให้แสดง ให้แสดงเป็น อันนี้เกรดสามนะครับเกรดสามอันนี้เป็นเกรด สองจุดห้า วรรค ไปนะครับต่อไป ถ้านะครับ E สาม มากกว่า ครับแล้วกับ เท่าไหร่ครับ หกสิบ หกสิบ ก็ให้แสดงเครื่องหมาย นะครับ แสดงสองเกรดสองครับ วรรคครับถ้า อี สาม มากกว่า กับ นะครับเท่าไหร่เกรด หกสิบ ห้าสิบห้านะครับ ให้แสดง เกรด หนึ่งจุดห้า วรรค ถ้า อี สาม นะครับ อี สาม เท่าไหร่ครับ มากกว่าหรือเท่ากับ มากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ วรรค ให้แสดง เกรดอะไรครับเกรดหนึ่ง แสดงเลขหนึ่งปึ๊บ ถ้า นะครับ อี สาม อันนี้ต้องเป็นน้อยกว่านะครับ เมื่อถ้าเกิดได้เกรดศูนย์นี้ต้องให้พิมพ์เป็นน้อยกว่านะครับ เมื่อ อี สาม น้อยกว่า หรือเท่ากับ สี่สิบเก้า อ่านี่ครับท่านได้ที่ สี่สิบเก้า นี่คือ ก็จะได้คะแนนนะครับวรรค คำพูดศูนย์ ครับ ก็ หมายนี้นะครับ แล้วก็ใส่วงเล็บปิดนะครับ วงเล็บปิด วงเล็บปิดต้องใส่ให้หมดทุกตัวนะครับ ตามสีที่กำหนด โดยจะมีทั้งหมด แปด เกรดนะครับ ก็ต้องใส่ แปด อัน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง นะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เค นะครับ ก็จะได้สูตรตามที่ต้องการแล้วนะครับ แล้วก็กด enter ปุ๊บ อ่า ก็จะได้สูตรทั้งหมดเลยนะครับ ที่เรากำหนด ก็ให้ทำเหมือนเดิมนะครับ ตามที่นักเรียนเคย เคยทำโดยการกดชิปค้างไว้และคลิกไปที่มุม ขวาล่างนะครับ นะครับ มุมขวาล่างอ่าขอโทษทีครับ ไม่ต้องกดชิปนะครับ ลากลงมาได้เลยนะครับ มุมขวาล่าง กดลากลงมาได้เลย อย่างนี้ อ่า เห็นไหมครับ ก็จะแสดงเกรดเฉลี่ยตามที่ กำหนดนะครับ ในสูตรที่นักเรียนพิมพ์ไปด้านบนตรงนี้นะครับ ครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการ ทำสูตรนะครับ เกรดเฉลี่ยนะครับ โดยการใช้ if นะครับ แล้วก็การใช้ sum เพื่อหาค่าผลรวมนะครับ นะครับ ตรงนี้สำหรับ แผนการจัดการเรียนรู้ที่ สิบเอ็ด นะครับ การใช้งานโปรแกรมตารางคำนวณนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับนักเรียนที่ นะครับ ไม่เข้าใจอย่างไรก็สามารถสอบถามหรือ พิมพ์คอมเมนต์ไปข้างล่างนะครับ คลิปของครูได้นะครับ วันนี้ขอขอบคุณมากครับ